เอาไปอีกคนคนหนึ่งนะฮะ ที่เราติดตามแล้วเขาก็ติดตามเรานะจ๊ะ ก็คือคนนั้นชื่ออะไรแล้ววะ ให้นางขอเข้า YouTube ก่อนนะจ๊ะ ก็คือช่องนี้เองจ้ะ คนนี้นะจ๊ะ ถามเรามาว่าทำไมแอปอะไรแอป M จ๊ะ แอป M แอปนี้นะ ก็คือมันจะต้องโหลดแอป M อ่ะเฮ้ยกดไป Google Play แบบนี้นะ แล้วก็เขียนว่า M ตัวเล็กแบบนี้นะ M ตัวเล็ก แล้วก็มันก็จะกดที่ M แบบนี้ แล้วมันก็กดไปตรงนี้เลย แล้วก็ประมาณนี้แหละ ก็กดเปิดปุ๊บ มันก็จะมีแบบเนี้ย ก็กดที่ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ แล้วก็มันก็จะให้แบบนี้ พอเราได้มาแบบนี้ใช่ไหม กดเข้าไปก่อนแบบนี้นะจ๊ะ อ้าวเฮ้ย มันเปิดรอแบบนี้ แล้วก็ถ่ายคลิป เราจะต้องถ่ายใคร แล้วก็กดมาให้แอดมินจำมันก็จะมี ประมาณนี้มันจะมีช่อง แล้วก็จะมีแบบกล้องถ่ายรูปอะกล้องวิดีโอง่ายๆแล้วก็จะมีแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีแบบตัวสี่เหลี่ยมเล็กๆสี่อันตั้งกันแบบ 1 2 3 4อันอะนั่นแหละกดไป ไม่ต้องไปกดนั้นนะ กดตรงกล้องวิดีโอแล้วเราก็ถ่ายคลิปแบบนี้เลย แล้วก็มันเราเสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีตัวนั้นเราก็กดตรงไอ้สี่เหลี่ยมเล็กๆสี่อันนั้นอะแล้วมันก็จะให้เราดูคลิปนะคะ แต่ว่าพวกตัดต่ออะไรก็ไม่ต้องนี่คือเกมที่เราให้ดูนะจ๊ะ นี่ <coughs> ก็ประมาณนี้ <coughs> โอเคขอแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่ามันสบายจ้ะ